ผู้ชมมาดูลิงเกาะดากช้าง
ปลิงเกาะปลิงเกาะช้าง
โดดไหมโดดไหมโดดไหม
น้องก็ชอบ น้องก็ชอบนะคะ ดูเอาพี่มามาให้พี่พี่ปอ พี่ปอแก
จะขึ้นหลัง
พี่ปอทำไหม
ให้น้องถือก่อน
ให้น้องเพอก่อน น้องไม่เพอแล้ว น้องรู้แล้วพี่ ไม่ได้
คิดแล้วว่าข้าจะให้เธอ
<laughs> จ้างให้ก็ไม่เพอหรอกพี่โป
ข้าไม่ได้แล้ว
ได้ครั้งเดียวแหละ เออใช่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 ไหมใช่เลยเห็นไหมเขาบอก ได้แค่ครั้งเดียวแหละ ไปแล้ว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 พี่ปอไปแล้วพี่ปอไปแล้วว้าย อ้ายอ้าวขอเอายืนเฉยเลยอ่ะเอา เอา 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 เอาอะไรอยู่ข้างบนน่ะ เอา เอาพี่บอก เอา
ไม่ไปไม่ไป
เออ โอ้อย่าให้พี่ปอขี่อยู่อย่างนั้นนะพี่ปอก็เมื่อยฮะยืนนิ่งเลยนะคะท่านผู้ชมดู อุ๊ย <laughs> พี่ปอตกแล้ว อืม อืมเอา ทำไงลงมาเดี๋ยวนี้เออลงมา ดึงขาลงมา ดึงขาพี่ปอลงมาอืม
สูงเกิน
เอาเบสสูงเกินพี่ปอบอก มาอีกมาเล่นอีกมาเล่นอีกมาเล่นอีกพี่ปอมาเล่นอีก อืมอืมอืมต่อยมวยกันเอา ต่อยมวยอืม จู้จู้เออสู้เออสู้ หันหันหันให้หันให้พี่ปอ เบสเตรียมเตรียมเอาวิ่งพี่ปอวิ่งแล้วพี่เบสวิ่งผู้เบสวิ่งพี่ปอวิ่งแล้ววิ่งเว้ย ทำไมเอา ก็ยืนให้เฉยๆแล้วพี่ปอก็ขึ้นไม่ได้เอา เอาเหอะ เอาโมโหแล้วนะ ทำไมไม่มาสักทีไปก็ได้ ไปก็ได้เอาพี่ปอไปไหนตามตามตาม ไหนพี่ปอพี่ปอหาย
ก็อย่าเดินมาสิหันหลังให้
พี่ปอหาย
หันแล้วหมุนหมุนไป
ไม่เอาไม่หมุนต่อยมวย
หมุนหมุนแล้ว
หืมหืมไม่หมุน
หมุนไปแล้ว
ไม่หมุน
หมุนไป หมุน
อืม
หมุนมาแล้ว หมุนมาแล้ว
เออหมุน
หมุนนี่แหละ
กอดกอดหน่อย กอดหน่อย กอดหน่อยกอด กอดหน่อยเออ กอดไม่ได้ดึงผมนะกอด แล้วกินหัวพี่ปอเลย บอกให้กอดอืม อืมโอ้ บอกให้กอดดีๆไม่กอดใช่ไหม กอดดีๆกอด อืม กอดน้อย เอาเอา เอา เอาพี่ปอหาย เอาพี่ปอหาย เอา เอาแล้ว หนูระวังหนูจะลื่นกล้วยน้อง เจ็บทะเด้ลื่นกล้วยนะ เอาแล้วเอา ฮะ แม่กินว่าหนีอยู่ตรงนี้ ไม่ เขากินหมดแล้วกินเอง ที่เอาวางไว้ให้กินหมดแล้ว พี่ปอเวียนหัวแล้วนะพี่ปอเบดเวียนหัว เอาเอาเอา ไม่ให้กอดสักที พี่ปอหยุดเบดเวียนหัวบอกเลย
เหนื่อยแล้ว
เหยียบกล้วยลื่น
แม่
จุบปาก จุบอืม อืมนี่ชาสวัสดีด้วยนะคะ ทำสวัสดีพี่ปอด้วย มีการยกขาข้างนึงด้วย อย่าดึงหัวพี่ปอไม่เอา
มาสิมาสิ
อืม ยังไว้ อืม อืม โมโหแล้ว อืม
ขึ้นไม่ได้
อืม
เหนื่อยจริงๆเลย
เขาเหนื่อยแล้วน้องเบสเหนื่อยยังพี่เหนื่อยแล้ว พี่ปอเหนื่อย ผู้เบสเหนื่อยไหมครับเอาเอาเอา เอาเอา เอา เอา อืม อันนี้ โอ้ ดึงอย่างเต็มที่เกือบหัวทิ่ม
ไม่กิน
อืม จะให้แม่เล่นด้วยยังไง ฮะ ไป เออชึกชักชึกชักชึกชักรถไฟปูนปูน เร็วเร็ว ไม่เล่นก็เหนื่อย เบื่อพี่ปอแล้วเหนื่อยเบสบอก เล่นคนเดียวดีกว่าสนุกกว่าเอา อืม อืม เอา สู้ได้ไหมสู้พี่ปอได้ไหมเอา สู้พี่ปอได้ไหม อืม อืม
สวัสดีครับ
ว้าย <laughs> พี่สอนสวัสดีครับทำไมวิ่งพวนชนอย่างนั้น สวัสดีครับช่วย โอ้ยเจ็บไหมนั่นกระเด็นไปนู่นเลยนะเบสชน โอ้ โอ้เบสชนพี่กระเด็นเลยดูดู
มาเล่นด้วยแล้ว
พี่ไม่เล่นด้วยแล้วเอา
ไม่เล่นแล้ว
ลอยละลิ้วเลยนะชนพี่ อืม เจ็บไหมอ่ะพี่ปอเจ็บไหมอ่ะ เจ็บหัว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เตรียมนะเตรียม วิ่งชนพี่ปอกระเด็นอีกนะ
ไม่ต้องมาเล่นด้วยเลย
อืมขอโทษครับขอโทษครับเลย เร็วๆขอโทษครับก่อน ไปแล้ว กลัว พี่ปอดุไปเลยอัดลาด ไปอัดลาด
ภาษาผมเอง
มาเรียกน้องมาดิ
มาเล่นแล้ว โฮแบ็ก
งอนน้อง
มาเร็วๆไม่ต้องไปกินเลยมันหิวเลยตอนนี้ รถก่อนรักกันรักกัน แพ้เป็นคนทำพี่ก่อนนะ
รักกันหน่อยเร็วๆกอดกัน อิวดู หันดัก หันหน่อย
ไอ้โบ
ฮะ ระวังน้องเอาหางฟาด ดูนะ ทำพี่เจ็บแล้วจะมางอนใส่เขาอีกตัวเองเป็นคนโอ้ยถุงขนมถุงขนมถุงขนมเร็วเร็วเร็ว
เก็บออกเก็บออกเก็บออก
ถุงไอ้นั่นนะคะ อะไรนะ ขนมเชียงไฮ้ เป็ดจะกินเหรอ หมดแล้ว ก็กินหมดแล้วไง หืม เอาอะไร มีให้หรอก ก็ตัวเองกินหมดแล้ว เทียงไฮ้แช่เย็นนะคะ หมดแล้ว ดู <laughs> จะป้าพี่ปอ <laughs> เหนื่อยมาก โดนเจ็บดาก น้องชนหงายท้องเลย เออ โทษครับ ขอโทษครับ เออ ขอโทษครับ เออ ขอโทษเขาดีๆ เขาเล่นด้วย เร็วๆ ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปอ สวัสดีค่ะ